อ่ะสวัสดีครับวันนี้ SUNBEAM นะครับมาดู จี เอส นะครับ พันสอง นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับคู่ล่างนะครับผมเป็นหกสิบวัตต์ คู่ คู่ล่างเป็นสี่สิบนะครับคู่บนเป็นหกสิบนะครับ อ่า ในคู่ล่างนะครับอยู่ตรงนี้ คู่บนนะครับอยู่ตรงนี้เป็นดวงหกสิบและคู่ล่างสี่สิบนะครับรวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยวัตต์เต็มๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลำแสงกันครับผม อ่ามาดูไฟหน้าเดิมๆก่อนนะครับผมไฟหน้าเดิมๆ ดูจากหน้ารถหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้เปิดทำสวิตช์แยกนะครับผมเปิดได้ทีละคู่นะครับ อันนี้แสงของตัวหกสิบวัตต์นะครับ อ่าสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปดูหน้ารถก่อนนะครับ แสงไฟหน้ารถ อีกคันแยงตานะครับ อ่ะอันนี้เป็นคู่บนนะครับหกสิบวัตต์นะครับผมเป็นสีขาวล้วนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสี่สิบให้ดูนะครับ อ่าสี่สิบจะเป็นคู่ล่างนะครับผมอันนี้คู่ล่างคู่บนนะครับแยกสวิตช์กันนะครับ แล้วเราก็มาดูเป็น นี่แสงจากหน้ารถนะครับผม อ่าแสงจากตัวรถนะครับออกไปจาก ส่องออกไปนะครับผม สังเกตนะครับกันชนหน้ารถนะครับคันนี้นะครับลูกค้าจะไม่จะไม่ได้ขึ้นถึงกันชนนะครับแล้วก็ไม่แยงตาแน่นอนว่าคัตออฟคมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดแยกให้ดูครับอันนี้สี่สิบนะครับอ่าเปิดหกสิบปิดสี่สิบครับอันนี้เป็นหกสิบนะครับ อ่าอันนี้เปิดคู่กันนะครับแล้วก็ เปิดเป็นเหลืองขาวพร้อมกันได้แบบนี้ครับนี่นะครับเหลืองขาวนะครับพร้อมกัน อ่าอันนี้เป็นคู่ของหกสิบนะครับเหลืองขาว อันนี้เป็นคู่ของหกสิบนะครับอ่าปิดหกสิบเปิด อันนี้เป็นสี่สิบนะครับเหลืองขาวถ้าเปิดพร้อมกันก็ นะครับเต็มถนนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับทำสวิตช์อีกหนึ่ง step นะครับคือสวิตช์แยกเป็นสี่ดวงเหลืองล้วนนะครับผมสี่ดวงเหลืองล้วนครับ อ่าดูแบบนี้นะ นะครับไฟสูงแน่นอนแล้วก็ สุดๆครับผมบอกได้เลยว่าแสงสุดยอดครับมาดูกันหน้ารถแบบนี้ครับ อ่านี่แสงมาจากหน้ารถนะครับผม ปลอดภัยแน่นอนนะครับผม SUNBEAM นะครับประกันหกเดือนเต็มสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ